สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในแมป Mermaid Life นะคะ หรือว่าการใช้ชีวิตเป็นนางเงือก ในแมปนี้พี่นิวเคยเล่นมาแล้ว 2-3 รอบนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเข้ามาอัปเดตกันนะ เพราะว่ามันมีแบบว่า ตกแต่งเป็นวันคริสต์มาสนะคะ นี่ใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแมปนี้มีอะไรอัปเดตบ้าง ขอบอกเลยนะคะว่าวันนี้เราต้องได้เสีย Robux แน่นอนนะคะ เพราะว่ามันมี premium shop ทุกคน นี่ค่ะ มีเป็น <laughs> จะพูดว่าไงดีอะ นางเงือกซานตาคลอสนะคะ นางเงือกซานตาคลอสทุกคนดูดิ โอ้โห ต่อมานะคะ ก็เป็นนางเงือกซานตาคลอสเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นแบบผู้หญิงนะคะ แต่วันนี้พี่นิวต้องมาซื้อ เป็นนางเงือกมิสเตอร์ครอสนะคะ หรือว่านางเงือกซานตาคลอสนั่นเอง ราคา 1,099 Robux นะคะ เราจำเป็นต้องจ่ายนะทุกคนนะ เพื่อจะได้นางเงือกซานตาคลอสมา เอาล่ะทุกคนไม่รอช้านะคะ จัดไปดีกว่านะคะทำไงต้องซื้อเหรอ โอเค 1,099 Robux นะคะ จัดไปนะคะ เรียบร้อยนะคะตอนนี้นะคะเราก็ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นนางเงือกตัวเก่าของพี่นิวนะคะ อันนี้เป็นนางเงือกตัวเก่า เดี๋ยวต้องเข้าไปดูในนี้ป่ะ โอเค เราซื้อมาแล้วนี่ไง อ๋อ เนี่ยมันก็จะมีหมวกให้เรานะคะ มีหมวกให้เราแบบนี้ หมวกซานต้านะคะ จะมี item ที่เกี่ยวกับซานต้านะคะ มานะทุกคนนะ เราไม่จำเป็นต้องแต่งตัวเหมือนในนั้นก็ได้ เรามาแต่งเองก็ได้นะคะ อย่างเจ๋ง โอเค เราใส่หมวกซานต้าไปก่อนนะ โอเค เราจะมาแต่งตัวนางเงือกกันนะคะ อันนี้เป็นชุดคลุมนะคะ อะไรอะ wrong body คือจะบอกว่ารูปร่างไม่ได้นะคะ รูปร่างไม่ได้ โอเค สรุปแล้วเราต้องเป็นรูปร่างผู้ชายนะทุกคน ต้องเป็นรูปร่างผู้ชายนะ เฮ้ย อย่างเท่อะทุกคน โอเค เราจะเป็นนายเงือกกันเนี่ย <laughs> สงสัยว่าต้องเป็นนายเงือกแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูทรงผมกันนะคะ ถ้าเกิดจะมีกล้ามขนาดนี้นะคะ เราต้องเป็นนายเงือกแล้วนะทุกคนนะ ดูผมกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะจะเอาผมทรงเก่าออกไปยังไง อ๋อนี่ไง เอาผมทรงเก่าไปก่อนนะคะ ว้าว จะบอกว่าทรงผมผู้ชายนี่คือเท่ๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะ เฮ้ยนี่ก็ดูดีนะ เออดูหล่อดูหล่อ ทรงผมมีให้เราเลือกเยอะมากเลยนะคะ นี่ลองเลื่อนดูนะ ก็มีทั้งทรงผมผู้หญิงผู้ชาย แต่ว่าพี่นิวจะต้องการให้เป็น ซานตาคลอสแบบนายเงือกนะคะเป็นผู้ชายนะต่อไปนะผู้ชายเนี่ยจะมีแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องเอาใส่อันนี้เข้าไป หล่อเลยนะคะอันนี้ก็จะบอกว่าเครื่องแต่งกายนี้ก็มากับเซตซานตาคลอสที่เราซื้อเมื่อกี้นี้นะคะมีแว่นด้วยนี่ <laughs> แว่นซานต้า <laughs> แว่นซานต้าก็มาทุกคนอย่างเท่อะดูดิต่อไปนะมีอะไรอีก มีเป็นแขนนะคะ จะใส่ดีไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนะ อันนี้ ถ้าใส่มันก็เท่นะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่เราไม่ใส่ดีกว่านะถ้าเกิดใส่มันแปลกๆนะทุกคนนะเดี๋ยวลองไม่ใส่ดูก่อนนะอ๋อมีนี่มีหางทุกคนหางนะคะหางมันก็จะมีแบบว่าสายไฟที่ประดับต้นคริสต์มาสด้วยนะคะตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีนี่หางแบบซานตาคลอสโอ้ยหางแบบซานตาคลอสก็มา เฮ้ยทุกคนสวยมากตรงนี้ล่ะ ครีบไหมครีบไม่มีนะคะ โอเคไม่มีโอเคต่อไปนะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีกันดีกว่านะคะซานต้าเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวแดงใช่ไหมเราก็เอาเฉดแบบสีเขียวๆแล้วกันนะคะ เขียวแบบไหนดีทุกคน เขียวเข้มก็สวยนะคะ เขียวเข้ม อ่ะเขียวประมาณนี้แล้วกันนะคะอุ้ยสวยอะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดู หน้าตานะคะจะบอกว่าถ้าเกิดเราใช้หน้าตาแบบเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ย มันดูเป็นผู้หญิงเกินไปนะคะหน้านี้ก็ได้หน้านี้ก็ได้นี่ค่ะอันนี้ก็หน้าตาดูเป็นผู้ชายดีนะคะ ความจริงมันต้องมีหนวดให้เราด้วยนะหรือว่านี่คือหนวดอยู่แล้วเดี๋ยวนะอันนี้ ได้อยู่เด้อว่าไปอันเนี้ยนี่มันจะดูยาวไปไหมอะในแมปนี้มันมีเป็นเครื่องประดับ หนวดอยู่แล้วนะคะเฮ้ยทุกคนดูดี ว่าไปนะดูดีอยู่นะคะอ่ะเอาหนวดนี้ละกันทุกคนนะ นะนายเงือกซานตาคลอสต่อไปนะเดี๋ยวพี่นิวจะไม่ใส่ปีกนะคะลองไม่ใส่ปีกดูนะคะโอเคถ้าเกิดใส่ปีกมันจะดูแปลกๆนะทุกคนนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามากดดูกันนะคะมาแล้วนะโอ้โห หล่อเลยเอ้ยเดี๋ยวนะลืมเปลี่ยนสีผมปะ แต่สีผมก็สีนี้ก็โอเคแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าซานตาคลอสของเรานะคะสีผมก็สีขาวแบบนี้สีขาวเทาแบบนี้นะคะอุ้ยดูดิ สวยมากเลยทุกคน ป๊าดนายเงือกซานตาคลอส มันก็มีด้วยนะคะจะบอกว่าพี่นิวชอบแบบนี้มากเพราะว่าเวลา นางเงือกนายเงือกเราว่ายน้ำนะคะมันดูพลิ้วแล้วก็สวยงามมากๆเลยทุกคนเห็นปะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันมีการอัปเดตฉากยังไงบ้างนะคะเนี่ยมันก็จะมีต้นคริสต์มาสนะคะใต้ท้องทะเลด้วยนะคะเห็นไหมว่าใต้ท้องทะเลนะคะก็มีต้นคริสต์มาสนะคะตอนนี้ด้านบนเป็นตอนกลางวันนะข้างล่างเลยสว่างนะทุกคนโอ้โหจะบอกว่าคนนี้นะคะหางเธอนี่คืออลังการมากเลยทุกคนเห็นปะหางอลังการมากอะ่ะมีสไลเดอร์ให้เล่นด้วยเล่นยังไงอะ่ะจะบอกว่าเราว่ายน้ำอยู่แล้วไงจะเล่นยังไง คือประเด็นเราว่ายน้ำอยู่แล้วว่ามันจะเล่นยังไงอะทุกคน ว้าวคนนี้นะคะ เขาก็ซื้อเหมือนเราเหมือนกันนะคะ เนี่ยโอ้โหสวยงาม ว้าวดูดิหุยปลาจะบอกว่าปลาเขานะคะมีการใส่หมวกซานตาคลอสด้วยนะคะเนี่ยปลาเธอคนนี้นะคะไปไหนแล้วล่ะปลาเอ้าปลาหายอ๋อเราทับปลาเขาอยู่นะนี่ไงปลาใส่หมวกซานต้าด้วยนะคะ น่ารักชะมัดเลยว้าวโอ้จะบอกว่าคนนี้นะคะก็ซื้อชุดซานต้าเหมือนกันนะคะอ๋อเป็นซานต้าทุกคน นะ เราต้องคุยกับซานต้านะคะจะบอกว่าตรงนี้นะคะเป็น NPC นะคะไม่ใช่ผู้เล่นนะคะตอนแรกพี่นิวเข้าใจว่านี่คือผู้เล่นเป็น NPC ที่เป็นร่างซานตาคลอสเลยนะคะโอเค <laughs> ไม่ใช่นะคะเป็น NPC นะไม่ใช่ผู้เล่นโอ้ยตรงนี้ร้านอะไรอ่ะสวยมากเลยมาดูกันนะคะว้าวเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ เฮ้ยมีกล่องของขวัญด้วยอ่ะเฮ้ย อ๋อมีการเก็บกล่องของขวัญด้วยเราต้องเก็บกล่องของขวัญให้ได้8ชิ้นนะคะอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าหมอดูปะเนี่ยอ๋อเป็นหมอดูนะคะโอ้หมอดูหน้าตาสวยมากเลยนะคะเหมือนกับว่าให้เธอทำการเปิดใบ้ดูดวงอะไรให้กับเราแบบนี้เหรอหมอดูเหมือนกับว่าให้เราถามนะคะว่าจะถามอะไรกับหมอดูนะคะอย่างเช่นถามว่าเมื่อไหร่ฉันจะมีเงินนะคะหมอดูก็บอกว่าเดี๋ยวฉันขอเดาก่อนนะหมอดูบอกว่าจะมีเงินก็ต่อเมื่อเธอมีครอบครัวแล้ว <laughs> โอเคนี่หมอดูหรือหมอเดาเนี่ยเดี๋ยวขอตัวไปเก็บกล่องของขวัญก่อนนะตอนนี้เราเพิ่งเก็บกล่องของขวัญได้แค่ชิ้นเดียวนะคะกล่องของขวัญกล่องของขวัญอยู่ไหนนะกล่องของขวัญ อุ้ยเจอแล้วทุกคน อีกกล่องนึงอีกกล่องนึงนี่ไง เจอ2กล่องแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่าถ้าเกิดเราเก็บกล่องของขวัญได้ครบ8ชิ้นแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรนะอุ้ย กล่องที่3อยู่นี่นะคะ จัดไปกล่องที่3อยู่นี่ฟึบได้3กล่องแล้วเจอแล้วกล่องนึงอยู่ตรงนี้จัดไป ว้าวเจอ4กล่องแล้วนะคะตอนนี้เป็นตอนกลางวันนะคะมันก็จะเห็นชัดหน่อยนะจะบอกว่าชอบกลางวันมากกว่ากลางคืนนะคะเพราะว่าตอนคืนมันจะมืดน่ะทำให้เรามองไม่ค่อยเห็นอุ้ยนี่ไง กล่องที่5นะคะ อยู่ตรงนี้นี่ค่ะ ฟึบโอเค อีก3กล่องนะทุกคนกล่องของขวัญของข้าโฮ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 เอาเฮ้ยเจอเฉยเลยโฮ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  โอเคเหลืออีก2กล่องนะคะ ไปไปมาๆแล้วก็ว่ายมาเจอนะคะเนี่ยพี่นิวว่าอีก2กล่องเนี่ยมันต้องหายากแน่เลยนี่คือเข้าไปในไหนเนี่ยลองเข้าไปดูนะอุ้ย นี่มันร้านขายอะไรอ๋อ จะบอกว่า มีเดินแบบนางเงือกนายเงือกด้วยนะคะเฮ้ยเจ๋งอ่ะนี่ไงเขาบอกว่าอีกเท่าไหร่เนี่ย9วินะคะก็จะมีการโชว์เดินแบบนะคะอ๋ออย่าบอกนะว่าเราเข้ามาแล้วเราต้องแต่งตัวเป็นแนวเพรตตี้เนาะอ๋อ ถ้าเกิดใครอยากแบบว่าเดินแบบนะคะก็ให้เข้ามาในนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราขอเอ้ยออกไม่ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเราหลงเข้ามาแล้วเราออกไม่ได้ทุกคน นี่เราต้อง <laughs> นี่เราต้องมาแต่งตัวเหรอ ให้ตายเถอะ เนี่ยมันไม่ยอมให้เราออกไปนะคะอุ้ยแต่ว่านี่ทุกคน คนนี้นะคะแต่งเป็นเหมือนนางชฎาเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยน่ารักดีนะคนนี้ว่าไปนะนี่เราไม่สามารถออกไปได้แล้วนะเราหลงเข้ามาแล้วนะคะคนนี้ก็ล้อหล่อนะคะโอ้โหนายเงือกบางคนก็ล้อหล่ออ๋อนี่ไงทุกคนได้เวลาเดินแบบแล้วนะคะนี่เนี่ยก็จะมีเหล่านางเงือกนะคะมาเดินแบบแบบเนี้ยอุ้ยเจ๋งอ่ะอุ้ยคนนี้มีโพสท่าด้วยอ่ะ กดให้เลย4ดาวนะคะกดให้เลย4ดาวนะคะโหวตไปเลยนะคะนี่เราจะมาหากล่องของขวัญไม่ใช่เหรอโหคนนี้ว่ายสูงจังเลย <laughs> ให้3ดาวนะให้3ดาวนะคะคนต่อมานะคะโอ้โหมาแบบเป็นหางนางเงือกสีแดงนะคะชุดก็เป็นชุดสีแดงให้เลย3ดาวนะคะทุกคนสวยงามสวยงามเนี่ยว่ายฉวัดเฉวียนด้วยนะคะโอ้โหดูท่าดูท่าคนต่อมาคือเรานะ <laughs> เดี๋ยวจะว่ายไปข้างหน้ายังไงขอโพสท่าดิ กอดอกกอดอกเป็นไงเนี่ยโอ้โหดูดิ โบดให้เราด้วยนะคุณมีท่านั่งด้วย โอ้ยน่ารักชมตัวเองก็เป็นนะฮะ อะไรนะ นี่ประกาศผลแล้วเหรอ อ๋อถ้าเกิดผู้ชนะจะได้เงินมา30เหรียญนะคะอุ้ยเจอแล้วอยู่ตรงโต๊ะนี้กล่องอันที่9อันที่7 <laughs> จะไป9ได้ไงมีแค่8กล่องอันสุดท้ายโฮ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 ไม่เจอ <laughs> ทำไงก็ไม่เจอทุกคนนะเจอแล้วทุกคนอันสุดท้ายเรียบร้อยนะคะเราสามารถเก็บกล่องของขวัญให้กับซานตาคลอสหมดแล้วนะโอเคเพราะฉะนั้นซานตาคลอสแบบเราก็ต้องไปหาซานตาคลอสนะคะโฮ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 สวัสดีซานตาคลอสเรามาแล้วเราสามารถเก็บกล่องของขวัญให้ซานตาคลอสได้หมดแล้วนะซานตาคลอสมีอะไรให้เราอะเดี๋ยวซานตาคลอสไม่มีอะไรให้เราเลยเหรอเหมือนกับว่าเราเก็บกล่องของขวัญให้กับซานต้าแล้วนะคะแต่ว่าซานต้าที่เป็น NPC เขาบอกว่า <laughs> เขาบอกว่าหลังจากนี้อาจจะมีของขวัญมาให้นะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครลองเก็บของขวัญดูแล้วได้ก็บอกพี่นิวด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้พี่นิวนะคะก็ได้นะคะมาเป็นซานตาคลอสนะคะในแบบนี้นะจะบอกว่าเป็นนายเงือกซานตาคลอสที่หล่อเหลามากๆเลยนะคะแล้วอย่างคือมีเป็นนางเงือกด้วยนะไม่ได้มีแต่นายเงือกทุกคนนะจะบอกว่าก็แอบแพงเหมือนกันนะคะถ้าเกิดเรานะจ่าย Robux ประมาณ 1,000 Robux เพื่อให้ได้เซตของซานตาคลอสมานะคะก็ยอมรับว่าแอบแพงอยู่นะทุกคนเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะถ้าแบบนี้มีอะไรอัปเดตใหม่ๆก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้กันดูนะคะวันนี้ไปแล้วนะทุกคนนะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ โฮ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 เอ๊เดี๋ยวนะกล้องจะซูมหนวดเกินไปแล้ว จะมีนางเงือกตัวไหนมาชอบข้าบ้างนะแต่พอมองไปรอบๆแล้วนั้น ไม่มีนางเงือกตัวไหน ที่ ชอบข้าเลย หรือว่าจะเป็นนางเงือกตนนั้น โอ้ไม่นะ ว้าว ว้าว นางเงือกตัวนี้ สวยเหลือเกิน ทำไมเธอว่ายน้ำแบบนั้นล่ะนั่น สวยมากเลยนะเนี่ย นี่เธอจะว่ายหนีฉันทำไมอ่ะ เอาเธอ นี่เธอ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว สงสัยว่านางเงือกตัวนี้ ไม่อยากรู้จักข้า เพราะว่าข้ามีหนวดที่แก่ใช่ไหม ฉันมีแฟนแล้วนะ ต้องขอโทษนายด้วยนะ นายไปหานางเงือกคนอื่นเถอะ ไม่นะ นี่เธอมีแฟนแล้วเหรอ ความหวังของข้า
นี่ถ้าเขาไม่สนใจ สนใจเราก็ได้นะ ฉันพร้อมเสมอ เป็นไง ฉันมีเขาด้วย ฉันเป็นนางเงือกที่มีเขา
แต่ข้านี่สิ ทั้งไม่มีเขาแล้วก็ไม่มีใคร <laughs>